เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2557 นะครับก็เป็นในเรื่องของกลุ่มพลังงานเมื่อวานก็คงทราบแล้วนะฮะเรื่องคสช.มีมติปรับ โครงสร้างน้ำมันนะครับโดยได้มีการมีมติเนี่ยปรับภาษีสัมปทานมิตรนะครับภาษีเทศบาลแล้วก็กองทุน น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็เลยส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันเนี่ยต่อลิตรปรับตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาเนี่ยปรับตัวลงนะครับ โดยการปรับราคาขายปลีกเนี่ยผ่านทางการปรับโครงสร้างภาษีนะครับโดยการลดการจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตรนะครับของน้ำมันเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์แล้วก็เพิ่มในเรื่องของการจัดเก็บสำหรับน้ำมันดีเซลนะครับโดยทางฝ่ายมองเนี่ยจะไม่ได้ส่งผลกระทบเชิงลบนะครับต่อผู้ดำเนินงานธุรกิจโรงกลั่นนะครับเนื่องจากไม่กระทบต่อโครงสร้างราคาณโรงกลั่นนะครับสำหรับผู้ดำเนินงานนะฮะธุรกิจการตลาดก็คือสถานีบริการน้ำมันนะครับด้วยมีน้ำมันคงเหลือเนี่ยก็ทำให้มีการขาดทุนจากน้ำมันเบนซินแล้วก็ตัวแก๊สโซฮอล์คงเหลือนะครับในราคาสูงนะครับในขณะที่กำไรดีเซลคงเหลือราคาถูกนะครับแต่ทว่าได้มีการปรับการเรียกเงินกองทุนน้ำมันนะครับ เพื่อลดผลกระทบจากการออกมติข้างต้นด้วยนะฮะด้านการเปลี่ยนแปลงของราคาน้ำมันขายปลีกอาจทำให้มีการปรับเปลี่ยนนะครับการบริโภคน้ำมันภายในประเทศนะครับ ซึ่งอาจส่งผลต่อการทำกำไรของธุรกิจการตลาดนะครับโดยค่าการตลาดนะครับของน้ำมันเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์เนี่ยจะอยู่ที่ราว 1.4 ถึง 5.3 บาทต่อลิตรนะครับในขณะที่น้ำมันดีเซลเองเนี่ยอยู่ที่ 1.6 บาทต่อลิตรนะครับระยะสั้นมองกลุ่มพลังงานเนี่ยยังขาดปัจจัยหนุนใหม่ๆนะครับ ด้วยระดับราคาน้ำมันดิบแล้วก็ค่าการกลั่นที่อ่อนตัวนะฮะยังคงเป็นปัจจัยกดดันผลการดำเนินงานธุรกิจน้ำมันนะครับ อีกทั้งการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันก็ยังอาจจะส่งผลให้เห็นการปรับโครงสร้างราคาก๊าซเพิ่มด้วยนะฮะซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของกลุ่มก๊าซนะครับแล้วก็กลุ่มปิโตรเคมีนะครับ ตัวถัดมาก็เป็นตัว AH นะครับ ก็ครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรก็ลดลงไป 46% เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่ 261 ล้านนะครับสาเหตุก็มาจาก1นะฮะยอดขายลดลง 15% นะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามการผลิตรถยนต์ที่หดตัวลงนะครับแล้วก็ 2 อัตรากำไรขั้นต้นลดลงจาก 7.9% ในครึ่งปีแรกของปี 56 นะครับลงมาเหลือแค่ 4.6% เนื่องจากการใช้กำลังการผลิตที่ลดลงนะครับอีกทั้งสัดส่วนยอดขายที่เพิ่มขึ้นอยู่ในส่วนของธุรกิจจัดจำหน่ายรถยนต์ ซึ่งมีอัตรากำไร ขั้นต้นนะครับค่อนข้างน้อยกว่าเทียบกับธุรกิจการผลิตชิ้นส่วนนะครับแม้ผลการดำเนินงานในครึ่งปีแรกเนี่ยจะไม่ได้สดใสเท่าไหร่นักนะแต่เชื่อว่าผลการดำเนินงานในครึ่งปีหลังคาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นนะฮะเทียบกับในครึ่งปีแรกนะฮะตามการผลิตรถยนต์ที่สูงขึ้นโดยทางฝ่ายคาดการผลิตในไตรมาส 2เนี่ยจะปรับตัวขึ้น 10% เทียบ จากครึ่งปีแรกนะครับ ทั้ง AH เองก็ยังมีงานใหม่อย่างชิ้นส่วนสำหรับนิสสันนาวาร่ามาช่วยเสริมด้วยนะครับส่วนผลการดำเนินงานในปี 58 เชื่อว่าก็จะปรับตัวดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะจากการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ คาดจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวได้ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับแล้วก็จะยังคงปรับตัวดีต่อเนื่องไปในปี 58 ตามอุตสาหกรรมนะครับราคาปัจจุบันเนี่ยอิงบน PE ที่ 8.5 เท่านะครับของปี 58 นะครับราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ 18.80 บาทนะครับแล้วก็แนะนำทยอยซื้อนะครับ วันนี้ก็จะมี warrant เข้ามาใหม่ 1 ตัวนะครับก็คือตัว Super War 1นะครับอันนี้เนี่ยจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับในสัดส่วน 6 หุ้นเดิมต่อ 1 ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ไม่คิดมูลค่านะครับจำนวนที่เข้านะครับก็คือ280 ล้านหน่วยนะครับอัตราการใช้สิทธิ์ก็คือ 1 ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ต่อ 1 หุ้นสามัญนะครับ ราคาใช้สิทธิ์ที่ 9.55 บาทนะครับอายุ 1 ปีสามารถใช้สิทธิ์ได้ 3 ครั้งนะคือ 30 มกราคม 30 เมษายนแล้วก็ 31 กรกฎาคมในปี 58 หากประเมินมูลค่าที่แท้จริงนะครับเอาราคาแม่ลบด้วยราคาใช้สิทธิ์ Super War 1จะไม่มีมูลค่านะครับแต่หากประเมินเนื่องจากตัวแม่เนี่ยปิดอยู่ที่ 8.90 บาทต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์นะครับแต่หากด้วยประเมินด้วยวิธี Black-Scholes Model นะครับตัวนี้เนี่ย volatility อยู่ในระดับที่สูงก็คือสักประมาณ 100% นะครับก็อิงจากตรงนี้เนี่ย 90 ถึง 110% volatility เราจะพบว่าราคา Super War 1เนี่ยจะอยู่ที่ 2.96 ถึง 3.60 บาทนะครับ ตัว Workpoint นะครับ ก็ไป meeting มานะครับ แนวโน้มในครึ่งปีหลังเนี่ยจะฟื้นตัวดีขึ้นนะครับโดยถ้าหากมาดูในเรื่องของผลประกอบการในช่วงของไตรมาส 2เนี่ยจะลดลงไปถึง 85% เทียบ year on year นะครับอันนี้ก็จากรายได้ลดลงทางฟรีทีวีเนื่องจากอัตราการขายโฆษณาที่ลดลงนะครับก็เป็นผลกระทบจากในเรื่องของการเมืองนะครับแล้วก็มีการลดเวลาออกอากาศนะครับแล้วก็เริ่มดำเนินงานทีวีดิจิตอลนะครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่สูงเนี่ยก็เลยยังทำให้ตัวดิจิตอลเนี่ยขาดทุนแล้วก็ฉุดภาพรวมอยู่นะครับครึ่งปีหลังนะครับแนวโน้มจะดีกว่าครึ่งปีแรกหลังสถานการณ์การเมืองคลี่คลายนะครับผู้ลงโฆษณาเนี่ยเริ่มกลับมาใช้งบมากขึ้นนะครับก็ทำให้อัตราการขายโฆษณาเริ่มดีขึ้นนะครับและจากข้อมูลของเนลสันเองเนี่ย ช่องดิจิตอลของเขานะครับก็มีเรตติ้งอยู่ในอันดับ 4 ทำให้ Workpoint เนี่ยขายโฆษณา เริ่มนะครับใช้กลยุทธ์ขายโฆษณาเป็น spot rate มากขึ้น แทนในช่วงแรกที่ขายเป็นแพ็กเกจก็คือขายเหมานะครับ นอกจากนี้ก็จะมีทางฟรีทีวีก็จะเติบโตจากมีรายการเพิ่มขึ้นนะครับ เข้ามาช่วยหนุนแล้วก็อีเวนต์ยังมีการรับรู้รายได้จากตัว World Expo เข้ามานะครับ ส่วนปี 58 เนี่ยก็จะมีแผนการปรับขึ้นค่าโฆษณาในช่องดิจิตอลอีกเท่าตัวนะครับ ตามเรตติ้งที่ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการย้ายรายการทางช่อง 5 มายังดิจิตอลนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงต้องตามดูนะครับ ส่วนฟรีทีวีเนี่ยรายได้ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเขาจะย้ายจากฟรีทีวีมาไว้ในดิจิตอลเมื่อไหร่นะครับอีเวนต์ก็ยังคงมีในเรื่องของ World Expo อยู่นะครับ แล้วก็ธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเติบโตโดดเด่นก็คือเรื่องของละครเวทีนะครับ ซึ่งจะมีการเปิดโรงละครที่ SQ1 นะครับ ในมีนา 58 ซึ่งจะเริ่มมีรายได้เข้ามานะครับสำหรับราคาพื้นฐานเนี่ยเราอยู่ระหว่างปรับนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคำแนะนำด้วยนะครับ ไม่พูดใช่ไหม ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ